เดี๋ยวเราจะมาทดสอบยิงถัง สองร้อย ลิตรนะครับ ด้วยปืนจุดสองสอง เริ่มตั้งแต่ปืนสั้นเบต้า แปดสิบเจ็ดจุดสองสอง แอล อาร์ แล้วก็ปืนยาว Ruger สิบ ยี่สิบสอง ลำ สิบ นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูที่เบต้าก่อน ใส่เข้าไป เข้าเซฟ มาดูที่ถัง ถังนี้ไม่มีรูกระสุนนะ อ่า มันก็มีรูแบบรูใหญ่อยู่นะครับ แต่รูจุดสองสองนี้ไม่มี นะ เราจะมาดูว่าถ้ายิงมันจะทะลุไหม นี่ฮะ ปลดเซฟยิง หนึ่งนัดนะครับ เข้าห้ามไกล เข้าตรงนี้นะฮะ ตุงนะครับ ไม่ทะลุ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาลองกับเจ้า Ruger สิบ ยี่สิบสอง นะครับ จุดสองสอง แอล อาร์ เห็นชัดๆเลยเนาะ อ่ะ นะ ป้อนกระสุนเข้ารังเพลิง ปลดห้ามไกลนะครับ แล้วก็ลองยิงดูเลย ประมาณนี้ โอเค ยิงไปแล้ว เข้าห้ามไกล เดี๋ยวเรามาดูกัน ทะลุชั้นแรกนะครับ อ่ะ ทะลุชั้นแรกนะ เดี๋ยวมาดูข้างหลัง อ่า ก็ปูดๆนะครับ ไม่ทะลุ อันนี้คือยิงจากปืนพกนะครับ อันนี้ยิงจากปืนยาว ลำกล้อง สิบ นิ้ว นะ ปืนพกนี่ลำกล้องประมาณ สาม นิ้วกว่า ไม่ถึง สี่ นิ้ว อืม โอเคนะครับ ทีนี้เพื่อให้หายคาใจนะครับ เราก็จะขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิมนะฮะ ประมาณ สาม เมตรนะครับ ปลดห้ามไกล โอเค ยิงไปแล้วนะครับ นัดนี้นะครับ นี่คือกระสุนที่นัดครับ ก็ไม่ทะลุนะฮะ ทะลุเพียงชั้นแรก แต่ก็หนาพอสมควรเลยนะครับ สำหรับถัง สองร้อย ลิตร ดังนั้นนะ ถ้าเกิดเรายิงปะทะกับเป้าหมายนะ โดยที่เป้าหมายใช้ปืนจุดสองสองเนี่ย ถ้าเราหลบอยู่ถัง สองร้อย ลิตร ก็มีโอกาสรอดอยู่นะครับ โอเคครับ